ตั้งแต่ซื้อใหม่นี่ท่านได้ไป
โดย
คือบ่ไปเยี่ยมไปยามเบิ่งแหน่
อยากไปเลยมันยากลานนี่ ให้นี่
อันนี้ให้ พ่อเฒ่าให้พ่อลุง สมมุติว่าเราอยู่ผู้เดียวเราสิเฮ็ดได้เนาะเอา เบิ่งเราไปเอาติ๊บข้าวติ๊บน้ำมากินก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปบ่ได้ลุกบ่ได้นะตูดเอาจ้ะ
ตูดไปซี่เนาะจน
โดย
ลองมึงดูแต่อยู่ผู้เดียวเฮ็ดกินแบบใด แต่มีแนวมานี่ได้อยู่แล้วก็ คนนั้นนี่ไปเจาะน้ำเจาะนั่นก็พากันอยู่พุทธบัด มันสะอาดสะอ้านเนาะ
โดย
สวัสดเสวยอยู่พี่มัน จะขี่หมูขี่เป็ดขี่ไก่ พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเปิดภาพมาอีกบัดนี้ก็บรรยากาศอยู่ทาง เฮือนซานบ้านเก่า สิเป็นบ้านเก่าได้ๆพี่น้องเนาะของสาวแตวหรือว่าสาวจ้อยหรือเพื่อนจ้อยเฮาพี่น้องเอ้ย อยู่ทางพี่เนาะ พอเตียงก็ลงมาพี่บ้านนี้ เนาะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน พี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่เตียงก็มาอยู่บ้านดุงบางยางเมืองอุทุมพรเอ้ยบ่แม่นเมืองอัศพังทองแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาหาทาง <coughs> เพิ่นแหละมาเยี่ยมยามทำข่าวเบิ่งทาง พ่อเนาะ ของสาวแตวหรือว่าสาวจ้อยหลังจากที่ซื้อที่ซื้อทาง แล้วเฮาก็ยังทันได้คุยกับเพิ่นเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นรู้สึกแบบใดจังใดพี่น้องเฮาก็ มาถาม ความรู้สึกของพ่อเพิ่นว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยฮู้ข่าวแหละ ก็ ดีใจหรือบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นนำกันนั่งอยู่กับบักหลาน้อยซอรออยู่พี่น้องเอ้ย ลูกสาวแตวหรือว่าลูกสาวจ้อยหั่นแหละเนาะ ไป พี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อโต
สบายดี
โดยพี่น้องเอ้ย เป็นได้ฮู้ข่าวแหละ ลูกสาวเนาะไปเยี่ยมเบิ่งนะบ่หม่องที่ทางใหม่หั่น
ยัง
ฮะ ยังทันได้ไปเบิ่ง
โดย
ยังทันได้เห็นเลยบ่ล่ะ
เห็นแต่เรื่องไว้กินก่อนนั่นแหละ
ตั้งแต่ซื้อใหม่นี่ทันได้ไป
โดย
คือบ่ไปเยี่ยมไปยามเบิ่งแหน่
อยากไปเลยมันยากลานนี่ ให้เลยนี่ก็เช่าให้เดี๋ยวนี้หรอก
คือบ่ให้แม่ตู้เอาแม่ตู้มันไปไสซั่นน่ะ
ไปเกี่ยวข้าวเนี่ยพันมือ
อ๋อไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
เกี่ยวเขาออกเขานี่แหละ
เกี่ยวเอาเข้า
โดย
เพิ่นให้แบบใดน่ะ
ยิงตามในชาวให้
สบายดีเด้อบักละสบายดีป้าลุงลุงดูสบายดีเป็นอยู่บ่นี่
สบายดี
ปุ๊บปุ๊บจู้ <laughs> หัวไล่หางโตพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อตู้เด้อ ไอเทพกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
มากินได้มื้อนี้
เอ้ยพี่น้อง
เอาเลยมื้อนี้แต่เช้า
มื้อนี้กินบ่
มื้อนี้กินคือว่าแล้วเขาไปเวียกแล้ว
มีอยู่บ่สักข้าว
แล้วเขามีอยู่มีเรากินอยู่
โอ้ เดี๋ยวจะแบ่งปลากระป๋องนั่นแหละให้เรา ก็ได้กินก่อนพี่น้องเอ้ย เจ้ากินแล้วข้าวบ่ตุ
โดย กินแล้วลานก็กินแล้ว
ได้ฉันกินกับหยัง
กินชิ้นแห้งกับหอย
ทั้งอันน่ะเฮาได้ยิน สาวจ้อยเว้าคือว่า อัน ทั้งเจ้าอันบ่อยากไปอยู่นำบ่หรือว่าแนวใดไปพุ่นน่ะ
ไปอยู่
ฮะ
ไปอยู่
ไปอยู่
โดย
ได้ยินคือว่าแม่บ่อยากไปว่ะ ไปอยู่ติ
โดย
ไปแล้วคำว่านั่นก็เพิ่นซื้อให้
ไปแล้วบ่ได้ปะบ่ได้ทิ่มแล้ว อยู่ใช่ก็อยู่หั่นแหละ
อยู่น้ำลูกน้ำเต้าหั่นแหละ
โดย
<coughs> คำว่าไปอยู่แล้วเฮาสิมาพาคนเฮานี่ไปปลุกตูบอยู่พุ่น
โดย
ไปปลุกแล้วเฮาสิมาเจาะน้ำให้เจาะน้ำบาดาลให้พากันไปอยู่พุ่น
โดย
แล้วแปลงเอา มันหกมันเหื่อในใดที่มัน มันจบมันงามก็แปลงเอา
โดย
เพราะว่าเพิ่นซื้อให้แล้ว แล้วก็ไปเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังเอาซอยกันหั่นแล้ว แยกกันอยู่กันยังไปซี่แฮงเต็กแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ ก็ยังใหม่ๆอยู่ ก็ซื้อเมื่อวานนี้ มีแต่พังเบิ่งบืนแล้วเฮาจึงสิค่อยมาเอา มาบุก มาเก็บมากวดเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ คนเอาไปอยู่พุ่น ไปอยู่นำกัน เพราะว่า ลูกเต้านี่ละห้องละแห่งอยู่เด้แต่ว่า บ่มีไผไปอยู่มันก็ บ่คักปานใดมีแต่แม่กับลูกนี่ก็ยากแหละสะจ้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย ชาตัวเจ้าเองน่ะมักอยู่บ่อยู่
มัก
ที่บ่
โดย
มันเป็นอะไรจังว่ามัก
มักแล้วมันคัก
มันงามบ่
โดย ถึกใจแล้วอยู่
ถึกใจแล้ว
โดย
นั่นแหละจังว่าซื้อที่ให้มองมักมองคักแล้วก็พากันไปอยู่
โดย ไปอยู่
คือว่าเจ้าเคยอยู่หั่นแต่ก่อนบ่
โดย
อยู่จักปีอยู่หั่น
2 ปีอยู่นะ
2 ปี
โดย
แล้วเป็นหยังจึงย้ายออกจากหั่น
มันจะง่ายมันจะไปเลย
อยากไป มันบ่คักใจเห็นบ่
เมื่อครั้งนั้นตอนนั้นยังไม่ได้เป็นของเอง
นั่นแหละมันบ่แม่นของเจ้าของแล้วก็บ่คักใจเนาะ
โดยนี่ก็ขออยู่ชื่อ นี่เป็นของเองชื่อมันเป็นของเองเนี่ยอยู่
มันสบายใจ
โดย
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เป็นของเจ้าของนะอยู่นะมันก็โอเค แต่ของคนอื่นมันก็บ่คักปานใดคือว่าหั้นแหละ เจ้าก็ อยู่หลายหม่องหลายบ่อนอีหลีหรอเนาะ
โดย
รอก็แล้วบาทบาทมันอยู่
ฮอบบ่ได้ติ
ฮะ
หม่องปี 2-3 ปีสิบ่
โดย
ย้ายไปกระปุกกระตูบน้อยๆสิแล้วบ่
น้อยแบบนี้แล้ว มีแต่ไม้กลมเลยแหละแบบนี้แล้วไม้หมากตากลืมแบบนี้แหละ
มันนี่
อันนั้นก็ม้างไปอีก
นางไปอีก
ง่ายมาง่ายนะมันขึ้นนะ
โอ้ยพี่น้องเนาะ บัดนี้บ่ต้องย้ายบัดนี้
โดย
ต้องย้ายไปไส
บ่ต้องย้ายลงบัดนี้
อยู่ในหันแหละ
มันอยู่ดินเองเนี่ยบ่ย้าย
เพิ่นซื้อให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
โดย
<coughs> อยู่ดินเป็นของเจ้าของสบาย <laughs> เพราะว่ามันไผมาหาก็สิไปหาอยู่พุ่นบัดนี้นะ
โดย
แล้วมันสิได้เจอมาอยู่คนละหม่องคนละบ่อนมันก็บ่อยากเจอ พี่น้องเอ้ย บ่เบิ่งละ ไปอยู่นำแม่เจ้าได้พุ่นนะ ใกล้วัดครับตื่นมาก็ใส่บาตรเลย เวลายามบันศีลบันพระ ใกล้วัดใกล้ว่าแต่ว่าญาพ่อบ่มีเนาะว่าพ่อเพิ่นบ่อยู่บ่
เนี่ยพอบ่อยู่ เนี่ยพอยังไปอยู่
ไปไปมามา
เนี่ยพอก็พ้นแล้วลงแถว นั่นหมดแถวลงแถวปักช่องพุ่นแหละ
ลงปักช่องพุ
โดย
ไปลงไปไกลแท้เนาะ
เนี่ยพอนะเนี่ยพอ
ฮะ
เนี่ยพอเมื่อยามลูกยังลานพ้น ไปยามลูกยามลาม เขา พ้น ขอบมื้อนั้นค่ะ
เพิ่นมาอยู่บ่แต่เก่าก็มาอยู่บ่
มา
มันก็เป็นแต่ว่าบ่มาเลยเป็นบัดห้างเนี่ยบ่คักปานใด
มา
มาอยู่ติ
โดย
ใครอยู่ดอกซะ เขามาอยู่ก็ได้
หากยังมือพนสิมาจึงมือได้แล้วพนสิมา เขามันว่า
เพิ่นไปไปมาๆบ่แต่เก่าก็
โดย มันอยู่ช่องบ้านน่ะอยู่บ้านนี้แน่อยู่บ้านนี้แน่
จากมันเป็นบ้านบาปเขาจะอยู่ บาปไม่ได้กับ มันมีเงินมันไปก็ มัน
โอ้ยพี่น้องเนาะ กินมานมมักละบ่ แก้ให้หลานดูแก้ให้หลานดู
ขอบใจ
เอาเบิดเนี่ยขนมเนี่ย
มา
หลายหลายหลาย ได้หลายได้หลาย แกกินแกกินแกกิน เบิดเลยเบิดเลย
หากระเช้าหายให้นี่
อันนี้ให้พ่อเฒ่าให้พ่อลุง
เตียงทองมันน่ะมัน กาเตียงทองมัน
ฮะ
กาเตียงทอง
กายเตียงทองแล้วแซ่บอยู่บ่กายเตียงทอง
ก็พอกินอยู่เลย
โอ้ อ่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก่อน สมมุติว่าเราอยู่ผู้เดียวเราสิเฮ็ดได้เนาะเอาเบิ่งเราไปเอาติ๊บข้าวติ๊บน้ำมากินก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปบ่ได้ลูกบ่ได้นะตูดเอาจ้ะ
ตูดไปที่เนาะจนเกลี้ยงหมดเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
ตูดเอา มาตูดมา มาแต่ไสมาแต่ดินบุญสูงเฮือบ่
โดย
โต
เมื่อแต่เกี่ยวเข้านี่เห็นแม่เฒ่านี่
เอากิน มาแต่เกี่ยวข้าวเด้
โดย
บ่ใช่ฮอดเกิบมานะสบายดีไหมเฒ่า สบายดี
<laughs>
สบายดีดู
บ่ใช่ฮอดเกิบฮอดหยัง
มันบ่มีหัดเกิบละลูก
โอ้ยเนาะ
มันบ่มีก็ไปตีนเป้าเลย
กระบะกระเบาะ บ่มีฮอดเกิบฮอดไอ้ซะ
เขาก็ได้เงินนี่แหละ อะไรอยู่
ได้มื้อเท่าไรไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
ฮะ
ได้มื้อเท่าไร
โอ้อยู่ได้ใกล้แหละมือละแช่นี่แหละ ไป
มื้อละแสนกีบ มื้อละ100 กว่าบาทพี่น้องเนาะ แกได้ป่ะ
ได้อยู่
ลองมึงดูแต่อยู่ผู้เดียวเฮ็ดกินแบบใด
แต่เฮ็ดกินนี่บ่แม่นดอก
ดูเลยนึกบักปลาเลี้ยง
แต่มีแนวมานี่ได้อยู่
ยาดีกว่า
ปัก โอ
ยาได้
้
thôi tạ tạ tao
ทอกิน
lạ mà tạ thì mà
กับเรื่องหมดเลยหมดแล้ว
แต่
rồi gì nè
ถอกลงแห้ง
mày ra bao này này á
อึบ อึบอึบ
á lạ lạ.
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไอ้นี่แหละบอกอันนี้
เอากินกินบาทนี่พี่น้องเอ้ยครับผม แซ่บแซ่บแซ่บ
เอามาเด้อมาเด้อ
กิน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  แซ่บคือเก่าพี่น้อง
เออไม่ได้
เอาเลยเลย
โอเค น้ำยังจักตุกน้ำเฮาเอามาให้ ยังซียังหลายอยู่เนาะเออกินบ่เปลืองปานใด โอเคโอเคโอเค แซ่บ นะ กินบักละ น้องเด้ย <laughs> คำพุ่นละแม่เจ้าสิมาเออ
กินกินกิน
กินกิน เสียงยังนะ วู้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  โอ้ อ๋อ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 
เนี่ย
จักโมงเพิ่นสิเลิกเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำค่ำเติบแล้วเนาะ
โดย
ไปเกี่ยวอยู่ไกลบ่
พุ่นโคกพุ่น
เพิ่นให้จักสอบแบบใดน่ะ สมมุติเราไปเกี่ยวนำเพิ่นมื้อหนึ่งเพิ่นให้เท่าไหร่จักโล
เอาพ้นบัดเขาปั้นบนไหน
บัดเพิ่นปั้นพุ
โดย
แล้วแต่เพิ่นสิให้บ่
โดย
แต่เก่าได้เท่าจักสอบแต่เก่านะ
ได้รักหมู่ให้รักชิบชาบชาชาบหลายนะ
โอ้ได้10หมด10สอบ20สอบก็ดีแล้วนะ โหลายหังต่อ ผู้เฒ่าตัดผมให้ก็ เฮ็ดกูกลูกอยู่พี่น้องเนาะ
แบบนี้แหละตัดก็มัน
บ่อยู่ติ
ตีงักงักอยู่ มันก็เป็นหางตาแล้วบัดนี้
เพิ่นให้นำบ่ให้
โดย ให้พร้อม แกงหัวไปพร้อม มันบ่ให้ตัดปานใด
อาบน้ำเด้อซะหน่อยเด้อค่ำหน่อยเด้อ พี่น้องเอ้ย ไปอาบอยู่ไสน่ะน้ำ
อาบน้ำช้างหมดเลย
น้ำสร้างบกได้ไปอาบอยู่ไส
มีอีกน้ำช้างอยู่มันมี ช่างบอนน้ำช้าง
น้ำสร้างบ้านบ่
โดย
รวมน้ำสร้างรวมเพิ่น
รวมตรงพุ่นรวมตรงพุ่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปมือเฮือนผมไปบัดนี้ไป พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเฮือนซานเพิ่นซะหน่อยสิเอาหยังไปได้เด้พี่น้องเอ้ย เอาเครื่องเอาของแก้เครื่องแก้ของไปบัดนี้ โอ้ย โอ้เฮือนซำนี้แหละถ้าจ้อยเราว่าจะได้เฮือนดิน เอาซำนี้ก็ได้แล้วพี่น้องเนาะ บ่เอาใหญ่เอาสูงก็ได้แล้วว่า พอจะได้อยู่ได้เช่า โอ้ตัดบึ้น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 อยู่หั่นก็ได้
อืม
เสานี่ก็ท่อนไว้นี่แหละเฮาว่าสิเอาเสานี่ไปปลุกตูบอยู่พุ่นว่า ไปปลุกให้เพิ่นอยู่ พี่น้องพอได้อยู่ได้เซา บ่ได้ก็ คนนั้นนี่ไปเจาะน้ำเจาะนั่นก็พากันอยู่พุ่นบัด มันสะอาดสะอ้านเนาะ
โดย
สวัสดเสวยอยู่พี่มัน จะขี่หมูขี่เป็ดขี่ไก่โอ้ยพี่น้องเอ้ย เพื่อสิ เข้ามาฮอดนี่ก็ได้เลิกบ้านไปบักไกลนี่พอสมควรอยู่ อยู่พุ่นนี่สบายใจกว่า ไม่นี่จะเอามาจะใช้ประตู
ชื่อเอา
นี่ได้
โดย
เส้นเท่าไรนี่
ได้ช่องหมดได้ช่องแชน
เบิดนี่
โดย
โอ้ประมาณเส้นบ่ฮอดเส้น
เช่าอีกเช่า
เสาพร้อม
6 แสน เช่าเลยแสน
เสาละแสนบ่นี่น้อยนี่นะ
โดย
โอ้
ตัวนี้6 แสน
เสาละแสนติ
ตัวตาตอนตัวชัดในวะไล ไหลจุยาวหัน ตัวนี้ลักตัวนี้ ลักโหนี่นะ อันนี้จุนี่
โอเคโอเค
ว่าจะย่อก็มันไม่นี่มันบ่พอ ไม่เช็ดยังบ่พอ อย่าให้ปลายบัดนี้
แล้วไปเฮ็ดอยู่พุ่นรถไปเฮ็ดหม่องเดียวรถพี่น้องเนาะ จังใดก็ยังสิ ได้เฮ็ดอันนั้นคือเก่า เพราะว่าจังใดก็สิเอาม้างไปเฮ็ดอยู่พุ่นอยู่แล้วหม่อง มันคักมันแน่รถอันนี้ก็ยังบ่แม่นของเฮาคือเก่า
โดย
ได้ซื้อที่ซื้อทางไว้แล้วก็ไปเฮ็ดอยู่พุ่น พี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ ไปสบัดนี้มีแต่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเจ้าหนึ่งอยู่พี่บ่ข้าวหรือว่าเจ้าจ้อยหนึ่งอยู่พุ่น
หนึ่ง อยู่พี่แล้ว
โอเคเนาะบัดนี้ก็หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำถ่าลูกถ่าเต้าซะเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
สรุปแล้วไปอยู่เนาะ
โดย
ไปคือเก่าเนาะ
ไป
โอเคโอเคเอาสบายดีพ่อโต
สบายดี
เขามาถามข่าวถามข่าวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค ไป โอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวจบคลิปก่อนบัดนี้ก็ได้ ได้มาถามข่าวถามข่าวทั้งพ่อตู้พ่อเฒ่าเพิ่น ว่าสิไปอยู่บ่ไปอยู่นำลูกเพราะว่าได้ยินแว่วๆมาทั้งแม่เพิ่นว่าบ่อยากไป เนาะ ก็เลยว่าเอ้า มาถามให้แน่นอนสิไปหรือบ่ไป ถ้าไปนะเฮาก็สิแก้ของไปเบิดพี่น้องสรุปแล้วเพิ่นว่าไปอยู่ไปลูกน้ำเต้าพุ่นแหละเนาะ ลูกเต้าไปก็ไปว่าซั่น อ่ะไปสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวจบคลิปก่อนบัดนี้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีและอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง